สวัสดีครับ ดีใจจังเลยนะครับ ที่ญาติมาดูต่อเป็นวิดีโอการอัดต่อเนื่องเลยนะครับ จาก ขั้น 22/1 เราก็ไม่ต้องไปพูดซ้ำให้มากความนะครับ เรามาดูตัวอย่างเลยครับว่าคนที่สำเร็จด้วยสูตรความเพลินนะครับ กลุ่มที่1เนี่ย อาจจะไม่ได้สอดคล้องมากนะครับ แต่มันมีผลมากจริงๆ ก็จะยกตัวอย่าง เอามาอธิบายนะครับ นึกถึงคนอพยพนะครับ ที่จากแผ่นดินใหญ่ก็คือแผ่นดินจีนเนี่ย มีหลายคนนะครับที่ยอมที่จะขายบางอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติของตนเอง เพื่อเป็นค่าเดินทาง มาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็เดินทางประมาณว่าเสื่อผืนหมอนใบ มาขึ้นฝั่งที่ กรุงเทพแล้วกันนะครับ จากนั้นครับ ก็ มาทำงานหนัก มาทำอะไรหลายอย่างที่คนไทยไม่ยอมทำภาษาได้ไหม การศึกษา ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าวันไหน ที่ไม่ไปทำงาน อาจจะมีอดก็ได้นะครับ ทำให้ คนเหล่านั้นนะครับ หลายคนที่เพลินกับการทำงาน มีหลายคนที่รวมกลุ่มกัน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัย เพื่อความแบบอุ่นใจบ้างนะครับ สิ่งที่คนเหล่านั้นคุยกัน เราจะได้คุยกันเรื่องแย่งมรดกไหม เขาจะ คุยกันเรื่องแบบ จะไปเที่ยวไปดูลิเกไหม หรือว่าจะคุยกันเรื่องว่าเราจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไง เราจะทำมาหากินยังไง หัวจิตหัวใจครับ มันทำให้คุ้นเคยแทรกซึมแบบ ใส่ใจอะ รู้จัก แต่การจะทำมาหากิน นึกถึงครับ นึกถึงรุ่นต่อมาที่เริ่มมีเขาเรียกว่ามีกิจการ แล้วลูกหลานเนี่ยก็จะเห็น คุณพ่อคุณแม่ ทำแต่กิจการ มันเป็นการซึมซับครับ นึกภาพที่ตอนนั้นจะเริ่มมีเฒ่าแก่ จากนั้นครับ นึกภาพ รุ่นหลานที่เกิดจาก DNA ของคนที่กล้า ที่จะขายบางอย่างเสี่ยงภัยเดินทางมา DNA ที่แบบใส่ใจไปทำงานทุกวัน ถ่ายทอดไปถึงรุ่นหลานไหมครับ นึกภาพคนเหล่านั้นที่กลายเป็นเจ้าสัว เป็นทีมเจ้าสัว เป็นทีมมหาเศรษฐี นึกภาพที่คนเหล่านั้นครับ คุ้นเคย กับการร่วมคุย ร่วมคิด ร่วมไปทำมาหากิน ตรงนี้เนี่ยท่านพอจะเอาไปประกอบสูตร ตามหน้าจอที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ 22/1 ได้ไหมนะครับ ก็เอาไปลองนึกดูครับว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปเริ่มอะไรดีเพื่อให้เกิดภาพที่เราเนี่ยเกิดพลังบางอย่างให้เราเนี่ยไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆที่เราสร้างสรรค์นั้นนะครับ ถูกซึมซับโดยลูกหลานของเรา ถ่ายทอดให้กับรุ่นต่อๆไปแล้วกลายเป็นโมเมนตัมของการร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆผมไม่ได้บอกให้พวกเราไปทำมาหากินแบบคนอพยพนะครับแต่อธิบายให้เห็นธรรมชาติของเรื่องนี้นะครับเราไปตัวอย่างที่2กันเลยนะครับก็คือนึกภาพครับ เด็กหญิงคนหนึ่งครับที่ไปเพลินกับการร้องการเต้น แล้วกลายเป็นคนที่ โดดเด่นมากคือต้องฉลาดด้วยนะครับ ฉลาดเพลินกับการร้องการเต้นนะครับมีไหมครับคนไทยที่โด่งดังและมีอิทธิพลมากไปทั่วโลก ที่มาจากการเพลิน เคยถึงยิ่งยิ่งขึ้นในเรื่องของการร้องการเต้นจากนั้นครับนึกถึงตัวอย่างกลุ่มที่3ครับ คนไทยเนี่ยเก่งหลายอย่างจริงๆในเวทีโลก นะครับผมเคยเห็นคนไทยที่แบบ ไปแข่งแม้แต่ในเรื่องของการแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยน่าจะแข่งที่อียิปต์นะครับรวมถึง e-sport นะครับ คนไทยก็ได้ที่1เร็วๆนี้ผมดูคือมันโผล่ขึ้นมาเป็นรายการคนไทยคือผมชอบดูอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยพูดง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือ คนไทยอ่ะได้เป็นแชมป์โป๊กเกอร์ ที่จัดระดับโลกเลยนะครับก็คือ มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะโป๊กเกอร์แล้วมันไม่ใช่กีฬาที่แพร่หลายใน ประเทศไทยด้วยแต่คนไทยเก่งก็จะเป็นกลุ่มที่4ครับ จุดหนึ่งที่ทำให้คนไทยเก่งคือมีหลายจุดแหละที่ทำให้คนไทยเก่งแต่จุดหนึ่งก็คือคนไทยเนี่ย สร้างทุ่มเททำศิลปะเพื่อพุทธศาสนาผมไม่ได้บอกว่าศาสนาอื่นไม่ดีนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมจะสร้างวัดที่ผมเคยกล่าวไว้ว่าชื่อวัดนิมนต์ออกจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะส่งเสริมก็คือ การกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาแม้แต่เป็นศิลปะ ถ้าพวกเราไปดูนะครับ การที่คนไทยใจเย็นๆ แล้ว เชิดชูพระพุทธศาสนาพร้อมกับปั้นพร้อมกับหล่อพร้อมกับวาดศิลปะที่สวยงาม สิ่งเหล่านั้นครับ มันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ใน DNA ของคนไทยมันเป็นลวดลายที่วิจิตรงดงาม คนไทยถึงได้เก่งในหลายๆจุดไงครับ ก็อยากจะบอกพวกเรานะครับว่า สิ่งดีๆเนี่ย มันคือช่องทางหนึ่งของการทำบุญนี่นาที่ เราสามารถที่จะ คบกับคนดีๆแล้วเราร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆแล้วถ่ายทอดเกิดการซึมซับในรุ่นลูกเกิดการถ่ายทอดทาง DNA ไปถึงรุ่นหลานโอ้โหมันจะดีแค่ไหนครับต่อไปครับ เป็นตัวอย่างกลุ่มที่5กลุ่มที่4กลุ่มที่ทุกๆกลุ่มนะครับผมบอกเป็นกลุ่มเพราะว่าพวกเราสามารถไปต่อยอดไปนึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เองต่อไปเป็นกลุ่มที่5ครับมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับคือผมพูดเรื่องนี้ให้กับคนหลัก10คนหลักร้อยหลักพันเนี่ยก็อาจจะมองว่าเฉยๆครับมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าพวกเรานะครับบอกต่อให้กับญาติชาวไทยเป็นคนหมู่มากเนี่ย มันอาจจะมีบางคนนะครับไปร่วมลองยกตัวอย่างครับ เคยเห็นไหมครับ โรงเรียนหรือนักเรียนหรือพวกเรากันเองที่บอกว่า เรียนหนังสือเนี่ยเป็นการยัดเยียดความรู้เราเบื่อ เราต้องท่องจำเป็น โรงเรียนไม่ใช่สถานที่ที่น่าไปแต่นึกภาพครับ เราใช้สูตรนี้นะครับ สูตรที่ว่าการจะเพลินเนี่ยก็คือเราสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้ผู้เรียนหรือนักเรียนเนี่ย รู้สึกรักโรงเรียนรักครูตั้งแต่เป็นนักเรียนจากนั้นเนี่ยนอกจากรักแล้วเขายังเพลินกับการอยู่ในกิจกรรมที่ส่งเสริมครับทั้งสมองที่เชื่อมโยงถึงมือ ทั้งการที่จะเชื่อมโยง เข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ดี กลายเป็นการรู้คุณค่าของการทำงานร่วมกันเป็นทีมความเพลินนี้เนี่ย เริ่มขึ้นแล้วจากนั้นเนี่ยทำอยู่บ่อยๆทำอยู่หลายๆปีนึกภาพที่เด็กอนุบาล ผ่านการเป็นเด็กประถมแล้วเพลิน จนกระทั่งเคยติดเป็นนิสัยในสิ่งนี้นะครับ แล้วการที่ฉลาดที่จะ คุยกันว่าเราต้องการทำอย่างนี้นะเพื่อสิ่งดีๆร่วมกันของพวกเราคือคนเราคุ้นเคยกับการคุยกันวางว่าเราต้องการผลแบบนี้แล้วเราจะก้าวไปสู่ผลที่เราต้องการนั้นเนี่ยได้ยังไงโอ้โหนึกภาพ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเอกชนก็ได้ที่มีคนสร้างอย่างนั้นขึ้นมาคือคนเราไม่โง่หรอกครับนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็โรงเรียนแบบนั้นทำไปแล้วแล้วมันไม่ดีไม่ดีก็ปรับให้มันดีมันคือการทดลองครับ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยจะมีบางคนที่ทำได้ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นโรงเรียนในระบบก็ได้นะครับจะเป็นศูนย์เป็นสถานีก็ได้ที่ทำให้คนเรามาผ่านแล้วเนี่ย เรารู้ว่าผลสำเร็จที่ได้คืออะไรอ่ะเราก็บอกไปเลยว่าผ่านแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่เก่งดีใจบุญ ก็สร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมเครื่องมือภูมิปัญญาหรือหลักสูตรที่มันสอดคล้องกับสิ่งนั้นสำคัญที่สุดครับก็คืออย่าเป็นลักษณะของการบังคับให้เกิดจากความเต็มใจยินดีคือผมยกตัวอย่างแค่นี้ แต่ที่จริงตัวอย่างเนี่ยมีอยู่แล้วในข้อต่างๆแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมของการไปใช้วิดีโอต่างๆทั้งหมดของผมเนี่ยมาเติมเต็มคือเครื่องมือที่ผมบอกคนเราไม่โง่ไม่ใช่หมายความว่าผมจะแบบเอาแบบฟุกๆเอาแบบมั่วๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลมีอยู่แล้วนึกภาพครับ เป็นรัฐบาลไทย ฉลาดคัดเลือกคนเข้ามาซึ่งวิธีการคัดเลือกคนเนี่ยก็บอกไว้แล้วในวิดีโอต่างๆแปลว่าอะไรครับอาจจะไม่ใช่คัดเลือกแบบที่ผมพูดก็ได้แต่คัดเลือกแบบหัวกะทิหน่อยสัก200คน มาแบ่งดูวิดีโอของผมเป็นกลุ่มๆแปลว่าอะไรครับคนหนึ่งอาจจะดูแค่5 6วิดีโอแล้วก็ยิงคำถามไปเลยว่าเราจะสร้างศูนย์นี้ได้ยังไง ก็จัดคนที่ดูวิดีโอต่างๆมานะครับคือ แบ่งกันดูอ่ะแต่ใครจะดูเกินก็ได้นึกภาพออกใช่ไหมครับ แล้วมาคุยกันว่าเราอยากสร้างสถานีแบบนี้เราอยากทำการเมืองที่ดีเราอยากทำการศึกษาที่ดีเราอยากสร้างการท่องเที่ยวที่ดี ในประเทศไทยทำยังไง คน100คน200คนนี้ก็จะช่วยกันตอบ แล้วเราก็ออกแบบแล้วเราก็ทดลองแล้วเราก็เอาไปส่งเสริมให้กับสังคมไทยเกิดมูลค่าเพิ่มเกิดอะไรอะ GDP เพิ่มขึ้นในประเทศไทยคือวิธีการผมบอกไว้หมดแล้ว นะครับ คือ แค่คนคนเดียวเนี่ยไปดู200วิดีโอมันอาจจะมากเกินไปครับ แต่ถ้า200คนแบ่งกันดูเป็นกลุ่มเป็นก้อน คือคนนึงเนี่ยอาจจะดูแค่5-6วิดีโอแต่ใน5-6วิดีโอนั้นอ่ะมี เป็นกลุ่มเดียวอ่ะมี5คนบอกว่าดู5-6วิดีโอแต่ดูเสร็จแล้วเนี่ยเขาอาจจะดูวิดีโออื่นด้วยแต่พอเราบอกว่าเราอยากได้การเมืองที่ดีพูดซ้ำนะครับเราอยากได้การศึกษาที่ดีเราอยากได้การท่องเที่ยวที่ดีเราอยากได้ชุมชนครบวงจรที่พึ่งพาตนเองได้ดี แบบ ที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้น โอ้โหเราอยากได้อะไรเราถามคนเหล่านั้นแล้วถามว่ามีสิ่งที่ทรงพลังมากกว่านั้นไหมที่เราสามารถสร้างได้รัฐบาลกำหนดแบบนี้ขึ้นมานะครับคัดหัวกะทิขึ้นมานะครับแล้วทำกันนะครับโดยไม่ต้องบังคับกันนะครับทั้งหมดผมขออย่างเดียวว่าไม่จำเป็นต้องบังคับ แปลว่าอะไรครับญาติที่ฟังมาถึงวิดีโอนี้ผมไม่อยากให้ข้ามไปอ่ะผมอยากให้ถึงขั้นบอกว่าสะกิดคนข้างๆว่ามาช่วยกันดูหน่อยแล้วก็ ช่วยกันบอกต่อหน่อย สูตรนี้เนี่ยมันใช้ได้ครบ อย่างต่อไปผมก็จะบอกว่าแล้วผมเนี่ย ใช้สูตรนี้ยังไงนะครับจากคนที่ไม่มีเงิน ไม่มีพวกพ้องแบบ มีแต่คนว่าผมแบบบ้าๆบอๆแต่บางทีเขาก็ไม่ได้พูดออกจากปากแต่เขาแสดงออกเสมือนอย่างนั้นนะครับไม่มีผลงานไม่มีที่ดินไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่ผมก็มีญาติที่ดีนะครับมีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ผมไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มั่นคงจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ดีและมั่นคงจริงเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าสังคมไม่ดีนะครับสังคมเนี่ยมีการพัฒนาตามลำดับ แต่ เราสามารถ สร้างสรรค์สังคมที่ดีได้ผมเคยได้ยินน่ะมีคนคนหนึ่งครับเขาทำงานในระบบมานานแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเติบโตไปเป็นหัวของระบบเปิดไปดูได้นะครับว่า ผู้กำกับ อะไรอะ ลาออกมาขับแก๊ปอะไรประมาณนี้นะครับวิดีโอเร็วๆนี้แหละนะครับก็ส่งเสริมยอดไปว่าคือแนวคิดของเขาก็คือเขาบอกว่าเขาเคยคิดเข้ามาในระบบเขาต้องการขึ้นไปเป็นยอดขององค์กรเพื่อเปลี่ยนระบบ แต่เขาบอกว่าขนาดคนที่เก่งที่เคยขึ้นไปบนยอดขององค์กรแล้วเนี่ยยังเปลี่ยนระบบไม่ได้เลยแล้วเขาไม่ได้เก่งมากเขาก็เลยลาออกมาขับแกร็บดีกว่า อะไรประมาณนั้นครับแต่ผมอยากบอกว่าปัญหานี้ครับ แก้ง่ายๆก็คือแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไปอ่ะ แล้วจะมีคนที่ไปแก้มันเหมือนกับ ก็เป็นข่าวเร็วๆนี้อีกนะครับแต่ผมอันนี้ผมไม่ได้ไปดูนะแต่เรื่องที่น้องที่ลาออกจากงานที่ตัวเองทำเนี่ยเพื่อมาขับแกร็บเนี่ยคือเขามีใจดีๆให้กับสังคมอ่ะที่จะสร้างสรรค์สังคมที่ดีอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันแต่เขารู้สึกว่ามันไปไม่ได้เขาก็ลาออกตอนน่าจะอายุ30กว่า40กว่านี่แหละนะครับเขาก็เคยเป็นรุ่นน้องผมอ่ะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับแต่ เคยมีข่าวประมาณว่า น้ำท่วมเขาบ่นผู้นำทั้งน้ำตาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกว่าคือพอท่วมเสร็จแล้วค่อยมาแจกกระสอบทราย คือผู้นำหายไปไหนอะไรประมาณนั้นแต่ขอโทษครับ การที่เราไปเพิ่มคุณค่าให้กับคนนะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยฝึกที่จะใช้คุณค่านั้นกับเหตุดีๆเนี่ย แล้วพัฒนาทั้งคุณค่าแล้วก็ผลดีเนี่ยให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย โอ้โหแค่ภัยน้ำท่วมเนี่ยจะเป็น ปัญหาที่เล็กน้อยมากๆเราจะสามารถที่จะทำให้อ่าวไทยเนี่ยกลายเป็นน้ำจืดได้เราจะขยาย มูลค่าเนี่ยลึกลงไปในอ่าวไทยได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับโดยที่ ด้วยกำลังของคนไทยจริงๆไม่ใช่ด้วยเงินอย่างเดียวด้วยไม่ใช่ด้วยเงินแล้วภูมิปัญญาของคนต่างชาติแต่เป็น ภูมิปัญญาของคนไทย แล้วคนไทยเนี่ยเป็นคนใดที่แบบงดงามน่ารักคือเคยเห็นไหมครับเราจะสร้างเส้นทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนจะขัดขวางกันมากแต่คนรุ่นต่อไปเนี่ยจะไม่ขัดขวางแล้วจะยอมที่จะ ทุบบ้านย้ายบ้านตัวเองแล้วก็แบบคือเราจะมีความเหลือเฟือในเรื่องของปัจจัยการเลี้ยงชีวิตเนี่ยมากกว่านั้น หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไงคือคำตอบที่เป็นรายละเอียดเนี่ยผมบอกไว้หมดแล้วในข้อต่างๆในวิดีโอต่างๆผมถึงมั่นใจครับว่า ถึงวันนี้เนี่ยใครจะว่าผมขี้โม้คนคนนั้นไม่ได้ดูวิดีโอคนคนนั้นไม่ได้บอกต่อวิดีโอเพราะว่าแน่นอนอาจจะดูได้ไม่ครบอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปวิดีโอผมไม่ได้เร้าใจแต่การที่ มีรัฐบาลนะครับ จะไม่ต้องถึง200ก็ได้เอาแค่50คนเนี่ย ปันกันดูคนละ10วิดีโอนะครับแบ่งกันดูเลยนะครับคุณดูถึงตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาถามกันนะครับ แบ่งทีมกันนะครับหรืออาจจะเป็นเจ้าสัวก็ได้หรือเศรษฐีก็ได้ที่บอกว่าฉันจะตายอยู่แล้วอ่ะแต่ฉันอยากสร้างบุญอ่ะ ก็เลยเปิดรับคนที่จะมาดูวิดีโอแล้วก็ถามว่าเราจะสร้างอันนี้จะทำยังไงจะสร้างอันนี้ทำยังไงจริงๆแล้วก็จ้างดามได้ ดามก็บอกได้เลยนะครับว่าจะทำยังไงแต่ก็อยากให้ คือหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับก็หลายหัวก็มาดูวิดีโอเพราะถามว่าผมจำได้ไหมผมก็จำไม่ได้หรอกแต่ออกแบบมาแล้วนะครับได้แบบปุ๊บเนี่ยเรามาสร้างสภาพความเพลินมันเหมือนกับการที่เราไปสร้างสภาพความเพลินให้กับน้องๆให้รักการเรียนให้ฉลาดในกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เขาเพลินเสร็จเขาก็เคยได้ พอเคยได้เราฉลาดที่จะให้เขารู้จัก รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรผลที่ต้องการคืออะไรแล้วก็เรียนรู้ในการที่จะก้าวไป พลังตรงนั้นคุณสมบัติตรงนั้นนะครับ มันงอกงามแล้วก็เพิ่มพูนขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับพูดมาก็อาจจะยาวเกินไปแต่เพื่อให้เข้าใจนะครับก็ขอให้เห็นใจด้วยที่ผมพูดซ้ำๆก็คือผมไม่ได้เตรียมมาก เพราะว่า ก็ผมก็เพิ่งค้นพบผมก็มา ดูดฝุ่นมาเคลียร์ฝุ่นในห้องนี้อย่างดีนะครับ แล้วก็มาอัดวิดีโอเพื่อมาอ้อนญาติขอญาติว่าพี่ๆน้องครับจะว่าผมบ้าก็ได้อะไรก็ได้แต่ อยากให้พิสูจน์ นะครับซึ่งทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้ก็คือบอกต่อวิดีโอนี้คือผมไม่ได้ก้าวก่ายรัฐบาลท่านนะคือจะเป็นรัฐบาลใดก็ได้ในอนาคตก็จะมีรัฐบาลนะครับหรือไม่ใช่รัฐบาลก็ได้อาจจะเป็น ไม่ใช่มหาเศรษฐีก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้ที่มารวมกลุ่มกันทำจริงๆนะครับมันคือ การที่เราดื่มด่ำลึกซึ้งได้ ในทุกวินาทีของชีวิตเดี๋ยวไปดูวิดีโอต่อไปก็จะเห็นว่าผมใช้สูตรนี้กับคนที่ไม่มีเงินไม่มีพวกพ้องไม่มีผลงานไม่มีเวทีในการแสดงเนี่ย เริ่มต้นทุกวันนี้เนี่ยผมใช้ เครื่องมือนี้ยังไงนะครับ